นกน้ำเพลินตา สมิหลาเพลินใจ เมืองใหญ่สองทะเล เสน่ห์สะพานติน ถิ่นธุรกิจแดนใต้ จังหวัดสงขลา ทะเลสาบสงขลาเป็นทะเลสาบที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศ มีพื้นที่มากกว่า หกแสนห้าหมื่น ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ สาม จังหวัดได้แก่ สงขลา พัทลุง และนครศรีธรรมราช เป็นแหล่งอาหารสัตว์น้ำธรรมชาติต่างๆ และสามารถหล่อเลี้ยงชีวิต สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ให้แก่ประชาชนที่อาศัยอยู่โดยรอบทะเลสาบสงขลาในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างกว่า สองร้อยหกสิบแปด หมู่บ้าน ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น รายมาเป็นระยะเวลาช้านาน ปัจจุบันนี้ท่านทราบหรือไม่ว่าเรากำลังเผชิญกับวิกฤตปัญหาทางทะเล ความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศทางทะเลกำลังถูกคุกคามจากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ เพื่อตอบสนองความต้องการของคน ชุมชน และองค์กรทางสังคม ซึ่งเร่งให้สัตว์น้ำจำนวนมากต้องสูญพันธุ์ หรือกำลังใกล้สูญพันธุ์ โดยเฉพาะการใช้เครื่องมือประมงผิดกฎหมาย และการใช้อุปกรณ์เครื่องมือประมงที่ทันสมัย ทำให้สัตว์น้ำในทะเลถูกจับในปริมาณที่มากและรวดเร็วขึ้น จนเกินศักยภาพการผลิต จำนวนเรือประมงที่มีมากจนเกินไป การบุกรุกทำลายป่าชายเลน ซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยขยายพันธุ์และอนุบาลสัตว์น้ำ รวมถึงมลพิษจากเมือง ชุมชน และนากุ้งที่ปล่อยน้ำเสียและขี้เลนลงสู่ชายฝั่ง ทำให้คุณภาพน้ำทะเลชายฝั่งเสื่อมโทรมลง ส่งผลกระทบโดยตรงต่อแหล่งที่อยู่อาศัย และศักยภาพการผลิตของทรัพยากรสัตว์น้ำในพื้นที่ อย่างเช่นตัวอย่างปัญหาของชุมชนโคกไร่ ตำบลพะวงอำเภอเมืองสงขลา
สภาพเมื่อก่อนครับตรงนี้จะเป็นป่าชายเลนตรงกลางอะ ตลอดแนวเลย
ค่ะ
แล้วก็มีคนเขามาตัด ตัดใบค่อนใบก็เลยหายไปหมดเลย
อ๋อตัดป่าโกงกางนี้ไปหมดเลยใช่ไหมคะ
แล้ว ครับหายไปเลยแล้วทีนี้กุ้งหอยปูปลาก็ก็ลดจำนวนลง
อบจ.สงขลาได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของปัญหาวิกฤตของความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศทางทะเล จึงได้จัดทำโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลขึ้น เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน ในการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ฟื้นฟู และใช้ทรัพยากรสัตว์น้ำและพัฒนาแหล่งน้ำอย่างยั่งยืน สร้างความสมดุลของระบบนิเวศ เพื่อเป็นแหล่งเพาะพันธุ์และแหล่งอาศัยของสัตว์ทะเล เพื่อความมั่นคงทางอาหาร สร้างแหล่งอาชีพและรายได้ให้แก่ชุมชน
การมีส่วนร่วมและการพัฒนาที่ยั่งยืน นับเป็นแนวคิดหลักในการดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาทางทรัพยากรของทะเล องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา โดยการบูรณาการความร่วมมือภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง สำนักงานประมงอำเภอ สำนักงานประมงจังหวัด สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เครือข่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดสงขลา จำนวน ห้า แห่ง สี่ อำเภอ ซึ่งมีเขตพื้นที่รับผิดชอบติดชายฝั่งทะเลอ่าวไทย กลุ่มเครือข่ายด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในจังหวัดสงขลา องค์กรภาคเอกชน บริษัท ปตท.สผ.จำกัดมหาชน และบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการสำรวจน้ำมันในทะเลอ่าว รวมถึงกลุ่มประชาชนในพื้นที่ ร่วมกันกำหนดหลักเกณฑ์ กฎกติกาในการใช้ทรัพยากรอย่างเหมาะสมและคุ้มค่า โดยร่วมกันกำหนดเขตห้ามทำการประมงในพื้นที่ สามพัน เมตรจากฝั่ง การจัดทำบ้านปลา ซึ่งเป็นการนำวิถีภูมิปัญญาประมงพื้นบ้านมาใช้ การเพาะพันธุ์โกงกาง การปลูกป่าชายเลน การวางปะการังเทียม ซึ่งได้กำหนดการวางท่อซีเมนต์และโบกี้รถไฟที่หมดสภาพการใช้งาน เพื่อเพิ่มแหล่งที่อยู่อาศัย ขยายพันธุ์และอนุบาลสัตว์น้ำ ฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเล ตลอดจนการพัฒนาสู่การเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ การปลุกจิตสำนึกในการร่วมอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลให้กับชาวประมง ประชาชนและกลุ่มเยาวชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง การส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่มีส่วนร่วมในการร่วมคิด ร่วมทำ และร่วมรับผลประโยชน์ โดยมีหน่วยงานภาครัฐ ภาคประชาสังคม และภาคประชาชน คอยสนับสนุน และเติมเต็ม เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนประมงชายฝั่งอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง
ต้องขอบคุณอบจด้วยที่ว่าให้ทำสังบ้านปลาเกิดประโยชน์มากๆเลยคน
แล้ว
ก็เห็นครับเนี่ยลูกปลาลูกปลาอะไรเนี่ยเห็นอยู่เพิ่ม แล้วก็ ปลา จะได้มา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 ขยายพันธุ์
อืม
หลบไปกุ้งหางแดงกุ้งกุ้งหัวแข็งอะไร มัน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 เพิ่มขึ้น
มันเพิ่มขึ้นใช่
ครับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจในการดำเนินการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในจังหวัดสงขลาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ทรัพยากรสัตว์น้ำชายฝั่งอ่าวไทยในจังหวัดสงขลา มีจำนวนเพิ่มขึ้น ชาวประมงจับสัตว์น้ำได้มากขึ้น สร้างรายได้ สร้างความมั่นคงทางอาชีพ และการดำรงชีวิตบนพื้นฐานความสมบูรณ์ของทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เกิดแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ ทำให้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวประมงในพื้นที่อยู่ดีมีสุข ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม จิตใจ รวมทั้งมีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่สามารถส่งต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปได้
การเสริมสร้างการมีส่วนร่วม ของชุมชนเพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เพื่อให้เกิดการป้องกันและดูแลทรัพยากรอย่างเข้าใจและถูกวิธี นับเป็นแนวทาง หลักในการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งของอบจ.สงขลา เพื่อสร้างความสมบูรณ์มั่งคั่งสมดุลและยั่งยืนของทะเลไทย อีกทั้งยังเสริมสร้างความมั่นคงทางสังคมและเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืนต่อไป